นี่จ้าเสร็จ แล้ว หน้าตาของ ผัดกะเพราของสาวโคราชเนาะจ้ะ สูตรใครสูตรมันเนาะ เดี๋ยวฉันจะกินกับข้าวสวยแล้วก็แตงกวาแล้วก็ พริกน้ำปลานะจ๊ะ แล้ววันนี้จะพาไปกินข้าวข้างนอก เอาบรรยากาศ
มากินข้าวพามากินข้าวนอกบ้าน ดูเถอะปะแกเอ้ย แดดอย่างดี พามากิน ข้าวนอกบ้าน ภัตตาคารชั้นเยี่ยม อากาศดีพี่น้องวันนี้พอแกได้อะไรกินข้าว เมนูทำอาหารน่ะพวกแกเครื่องปรุงน่ะ ของใครของมันน่ะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ไปเลยจ้ะ มันไม่มีสูตรตายตัวดอกจ้ะ เห็นดอกไม้ข้างหลังฉันมาแกะงามมะ ป๊าด จะบ้าฉันอ้วนยังไงเนาะพ่อแกเอ้ย ลมพัด อร่อย นั่นแหละพ่อแกอยู่บ้าน ทำกินเอง อยากได้รสไหนก็ ปรุงก็แต่งเอาเนาะจ้ะ พี่ๆน้องๆเอ้ย ฉันเห็นข้อความคอมเมนต์มาหลายหลายฉันยังไม่ได้ตอบนะพ่อแกเอ้ยแต่ฉันสัญญาว่า ฉันจะตอบทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะพี่ๆน้องๆจ้า กินข้าวข้างนอกเนี่ยมันได้บรรยากาศนะพ่อแก ลมก็ดี ลมชิวๆกับบ่ร้อนเท่าไรจ้ะ นี่ หลังจากกินข้าว อากาศร้อนๆต้องกินแตงโมจ้ะพี่น้องแตงโมกับสตรอเบอรี่นะจ๊ะ แต่แรกฉันว่าแต่บ่เผ็ดเนาะเผ็ดดอกเดียวพี่น้องเอ้ย กินข้าวยังไม่ทันเสร็จ เห็นสตรอเบอรี่ อันนี้ ของนอร์เวย์จ้ะเห็นไหมจ้ะ ลูกมันจะใหญ่เนาะ คลิปที่แล้วน่ะไม่ใช่ของนอร์เวย์จ้ะเป็นของนำเข้า รสชาติเขาจะนุ่มมากของนอร์เวย์ไม่ต้องกินกับพริกเกลือจ้ะกิน มันจะแบบ ละมุนนะจ๊ะ รสชาติละมุน ป้าฉันนั่งกินข้าวนอกบ้าน ยังได้บรรยากาศเลยพวกแก ได้ยินเสียงนกเสียงกา คิดถึงบ้านนอก เนาะคิดถึงเมืองไทยจ้ะ เวลาหน้าร้อนน่ะ โอ้ติดคอพวกแก <laughs> นั่นเด็กเขาถึงบอกคนไทยเขาบอกว่า เวลากินข้าวอย่าร้องเพลงอย่าคุยนะจ๊ะ มันจะติดคอ อร่อยมากเลยพวกแก ผักแอมก็มีแตงกวาก็สลัดนะจ๊ะแอมมันจะได้ แก้เผ็ดได้จ้ะ แอมไว้ข้างๆ กินผักน่ะดีจ้ะพี่น้อง ทำให้แข็งแรง วันนี้ก็มาทักทาย เดี๋ยวจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ แล้วก็ถ้าอยากได้สูตรผัดกะเพราโคราชก่อนนั่นแหละจ้ะ ตอนช่วงแรกของคลิปมันก็มี อิ่มแล้วที่นี่เองก็มาต่อด้วยสตรอเบอรี่ มันชื่นใจพี่น้อง เวลาอากาศร้อนๆเนาะ ยังนึกอยู่นะสตรอเบอรี่ แตงโมอย่างเงี้ยพี่น้องมันจะชื่นใจ เวลาคนเรามันชื่นใจนะจ๊ะอะไรมันก็ดีไปหมด วันทั้งวันมันจะสดชื่น อ่ะทีเนี่ยมาชิมแตงโมดูจ้ะ หวานจ้ะ ไม่ผิดหวังที่ซื้อมาจ้ะ บางครั้งนะจ๊ะซื้อแตงโมน่ะผิดหวังจ้ะ มันบ่หวาน ใครดูคลิปนี้แกจะได้บรรยากาศชิวๆจะได้ยินเสียงรถ บ้านฉันอยู่ติดถนนเนาะ ติดถนนดาติดทะเลดา เสียงรถเสียงมอเตอร์ไซค์ เขาเห็นแดดบ่ได้แกคนกันเนี่ย เขายิ่งกว่าแดดทองคำจัก100 โล100 <laughs> กิโลกรัมนะจ๊ะ ชื่นใจมากเลยพวกแก แตงโม เอาแหละ คลิปนี้ก็มาทักทายกับ การกินข้าวนอกบ้านนะจ๊ะ กลางแสงแดดที่ได้รับวิตามิน ร่างกายเราจะได้แข็งแรงจ้ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกต้องได้รับแสงแดดจ้ะ ถ้าไม่งั้นมันจะอ่อนเพลียนะจ๊ะ นั่นแหละ ฝาก พี่ๆน้องๆติดตามติชม เข้ามาได้จ้ะ เดี๋ยวยังไง คอมเมนต์ ของวันนี้นะจ๊ะทุกๆคอมเมนต์สาวโคราชจะพยายาม ตอบให้ทุกคอมเมนต์จ้ะขอบคุณมากๆจ้ะแล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้ะ ลาไปด้วยบรรยากาศดีๆแล้วสาวโคราชก็จะนั่งต่อข้างนอกเนี่ยจะเอาอาบแดดนะจ๊ะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า